สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญชนิดราคา50สตางค์นะครับเป็นเหรียญ50สตางค์ที่เราเรียกกันว่าเหรียญ50สตางค์รวงข้าวนะครับ เหรียญนี้ออกเมื่อปีพ.ศ. 2523 นะครับ ผมเคยแจ้งเพื่อนสมาชิกมาตลอดนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้เนื้อโลหะสวยมากนะครับ เนื้อโลหะสวยมากครับผม ผ่านกาลเวลามานาน23 33 43 53 63 40 ปีแล้วนะครับ40 ปีแล้ว40 กว่าปีแล้วยังดูสวยงามอยู่นะครับ สวยงามโดยธรรมชาติเลยนะครับ เนื้อโลหะสวยมาก ก็เพื่อนสมาชิกท่านใดที่ต้องการนำไปเก็บสะสมบ้างก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับยินดีแบ่งปันให้ครับผมท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ